สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เป็นคลิปของช่วง สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้ทำออกมาโดยภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นพลังบวกมีสิ่งที่ดีๆต่อใจก็น้อมรับเก็บไว้ใส่ตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นพลังลบไม่ดีต่อใจรู้สึกฟังแล้วไม่โอเค ก็คิดซะว่าฟังอะไรเล่นๆผ่านๆไปเพลินๆนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ ต้องขออภัยถ้าภาพออก ถ้าไพ่ออกมาเป็นพลังลบนะคะ อ่า แต่ก็ขออธิษฐานให้ชาวราศีกัน จงพบแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงส่งไพ่พลังงานบวกมาให้กับชาวราศีกันด้วยเถิดนะคะ ชาวราศีกันช่วง สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ว้าว The Star นะคะ The Star ชาวราศีกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา มีผลงานโดดเด่นต้องตาต้องใจแม้กระทั่งความมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ การออกจาก เอ่อ เขาเรียกว่า ออกมาสู่แล้วไม่ใช่ออกจาก ออกมาสู่แสงไฟเหมือนดารานะคะ เหมือน เอ่อ ดวงดาวที่กำลังสุกสกาวนะคะ Prince of Wands ไปที่สองนะคะ เป็นพลังงานบวกนะคะ พลังงานบวกที่ดีมากๆเลย King of Hearts นะคะ Three of Wands Wheel of Fortune Prince of Wands The Chariot นะคะ ไพ่ชุดแรกบอกว่าชาวราศีกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงผลงานและแสดงศักยภาพของคุณให้เป็นที่ประจักษ์โดดเด่นแก่สายตาของผู้คนนะคะ อาจจะเป็น ในเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่งานเนี่ยมากขึ้น อยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนให้ความสำคัญนะคะ และมีความสำคัญในตัวเองด้วยนะคะ และผลงานคุณก็ทำได้ดั่งใจด้วยนะคะ คุณก็จะกระโดดขึ้นมาอยู่ใน เอ่อ เป็นเดือนที่คุณแฮปปี้มีความสุขอะค่ะ ผลงานหรืออะไรต่างๆที่คุณตั้งเป้าไว้หรือคุณอยากจะได้คุณก็จะได้ตามนั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่มีเป้านะคะ ทำงานแบบมีเป้าหมาย มีกลยุทธ์มีชั้นเชิง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ อย่างถ้าท่านที่ทำงานธนาคารหรือมีเป้าหมายให้ ให้ทำยอดนะคะ ทำยอดต่างๆ คุณก็จะทำทะลุเป้าได้นะคะ ด้วยการที่คุณเป็นนักวางแผนนะคะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณนะคะ และยังมีผู้ที่สนับสนุนคุณคุณอยู่นะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผลงานคุณจะโดดเด่นขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งได้นะคะ หรืออาจจะเป็น top สิบ top ห้า ได้นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินก้อนใหญ่ได้ในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณวางแผนและคุณได้เริ่มลงมือทำไปแล้วสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณ ต้องเอ่อเห็นผลงานแล้วหรือว่าคุณคุณเริ่มต้นที่จะ เดินนำหน้าผู้คนหลายๆคนนะคะ นั่นคือผลงานคุณเริ่มที่จะ กระโดดออกมาจากคนอื่นนะคะ แม้จะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงที่คุณ make money เงินได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการค้าการเงินและการลงทุนนะคะ การออกสู่โลกของ เอ่อ การลงทุน การออกสู่โลกของเอ่อการงานที่มันยากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะต้องพิสูจน์ตัวตนอะไรประมาณนั้น คุณก็จะทำได้ดีนะคะ อา ไม่ ไม่ ไม่ได้ดีเฉพาะเรื่องการงานอย่างเดียวนะคะ เรื่องของความรักชาวราศีกันย์ก็สวีทหวานมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้ พบเนื้อคู่ที่ถูกใจและใช่นะคะ บางคู่อาจจะถึงขั้นได้แต่งงานอยู่กินร่วม เอ่อ ใช้ความสุขไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ช่างแฮปปี้เหลือเกิน ยังไม่มีไพ่พลังลบเลยนะคะ อ่า The Emperor นะคะ แต่ก็อาจจะมีน้อยๆบ้างนะคะ อาจจะเกี่ยวกับงานหนักไหม ได้รับ อ่า หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ เพราะคุณได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ การงานคุณเยอะ คุณถึงได้เป็น The Star นะคะ คุณถึงได้เป็น The Star คุณจะเหนื่อย คุณจะปฏิเสธยังไง คุณก็ คุณก็ยังพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ปัญหาและอุปสรรคสำหรับคุณเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ เป็นเรื่องเด็กๆกระจิ้วลิ้วนะคะ ไม่สามารถที่จะ มากำกับชะตาคุณได้นะคะ คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ หอกแหลมทิ่มแทงคุณยังไง มันก็ติดไฟนีออนมาให้ คุณจะเห็นปัญหาก่อนเสมอ และคุณจะเอะใจ คุณจะมี sixth sense คุณจะมีสิ่งที่ คุณ คาดการไว้อยู่แล้วประมาณนั้น และคุณก็จะเตรียมพร้อมที่จะรับมันนะคะ คุณจะไม่ ไม่ตกอยู่ในสภาวะคับขันอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะอยู่ในช่วงที่คุณสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นนะคะ เป็นช่วงที่คุณเก็บเกี่ยวผลงานและชื่นชมกับผลงานของตัวเองนะคะ ที่ทำมาที่สร้างสรรค์มานะคะ การเงินของคุณเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความสุขความปรารถนานี่คือไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ความสำเร็จและความสุขนะคะ คุณพึงพอใจในงานที่คุณทำ คุณพึงพอใจในชีวิตของคุณเป็นอย่างมากในช่วงนี้ อุปสรรคปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเคย อ่า เขาเรียกว่าพรั่งพรูเข้ามาหาคุณตอนนี้มัน มันเหมือนกับมันสลายกลางอากาศนะคะ มันหายไปเลยนะคะ มันหายไปเลยแบบที่ อ่า เหมือนไม่เคยมา เหมือนไม่เคยมีนะคะ คือปัญหาต่างๆที่เจอมันละลายหายไปหมด คนรักที่เคยไม่เข้าใจกัน หรือคนรักที่เคย เอ่อ พูดกันแล้วสื่อสารกันไม่เข้าใจ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะเข้าใจกันและปองดองกันมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะ เอ่อ นำไปสู่ชีวิตรักที่สมบูรณ์แบบ การแต่งงาน การเป็นคู่ที่สมพงษ์นะคะ ก็รอคุณอยู่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีกันค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากนะคะ ไม่ว่าการเงิน การงาน ความรัก อ่า นะคะ การได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ การได้รับโอกาสใหม่ๆ การได้รับสิ่งดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างนะคะ ที่เขาไว้วางใจคุณมากขึ้น ผลงานคุณเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะ ในเดือนนี้ ยินดีด้วยนะคะ กับชาวราศีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่เสริมกันนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีกันอีกนะคะหยิน เขาบอกว่าตอนนี้คุณกำลังถูกที่ถูกเติมเต็มด้วยความ ด้วยความที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อะไรที่มันพร่องไปมันก็จะถูกเติมเต็มเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้รับการเติมเต็ม หยินหยาง ความสัมพันธ์ การงาน การเงิน สิ่งที่มันเคยพร่องไป มันจะกลับมาหาคุณ อะไรที่ควรเป็นของคุณ มันจะเป็นของคุณนะคะ มันไม่สามารถที่จะหนีไปจากมือคุณได้ นี่ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการ มันเป็นเวลาแห่งความสุข มันเป็นเวลาแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ คุณเดินมาถูกทาง มันไปเป็นไปในทิศทางที่คุณ เอ่อ ตั้งเป้าเอาไว้หรือคาดคิดเอาไว้และลงมือทำจนผลงานนั้นเกิดจนสิ่งนั้นเกิด สิ่งที่คุณวกทำไปทำมาวนไปวนมา สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา หรือสิ่งที่คุณลงมือทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งนั้นทำให้คุณประสบความสำเร็จ และเกิดเป็น เขาเรียกว่า เอ่อ ความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือความรัก มันเกิดจากความอดทน มันเกิดจากความจริงใจของคุณที่คุณลงมือที่จะทำมันนะคะ คุณได้เวลาที่จะแสดงศักยภาพเพิ่มมากขึ้น อะไรที่เป็นของคุณก็ไม่มีใครสามารถแย่งคุณไปได้นะคะ สิ่งที่ใช่มันก็จะใช่ สิ่งที่ไม่ใช่มันจะหลุดออกไปให้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกันเนี่ยจงมั่นใจกับตัวเองนะคะ และมั่นใจในสิ่งที่คุณทำว่าคุณทำมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่บอกบอกไว้อีกนะคะว่า ท่านใดที่เคยเลิกรากับคนรักไปนะคะ ท่านใดที่ เอ่อ เพิ่งเลิกราหรือเลิกราไปแล้ว ก็จะมีการหวนกลับมาของคนรักเก่าๆ คนเก่าๆ มิตรภาพเก่าๆ อะไรที่เวลามันผ่านพ้นไปแล้วอะค่ะ มันจะหวนคืนกลับมาหาคุณอีกนะคะ คนคนนั้นก็ จะมาหยิบยื่นความสุขให้คุณนะคะ จะพาคุณไปสู่หนทางที่ เอ่อ มีความสุขได้นะคะ สิ่งที่คุณ ผ่านมันมาแล้ว มันจะวนกลับมาหาคุณใหม่นะคะ สำหรับท่านที่ เอ่อ อาจจะเป็น เพื่อนสมัย เอ่อ นานมาแล้ว หรือเป็นคนรักที่เคยเลิกรากันแล้ว แต่ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะหวนกลับมารักกันใหม่ได้ แล้วก็มันเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ ทุกสิ่งทุก ทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะ มันจะลงตัวของมันไปเองนะคะ คุณไม่ต้องวิตกกังวลกับสิ่งใด คุณ คุณไม่ต้องไขว่คว้าสิ่งใดที่มัน เอ่อ ยากเกินไป เพราะว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นของคุณ ถึงเวลา คุณจะได้ครอบครองมันเองนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องวิตกกังวลในสิ่งใดๆเลยนะคะ ก็สรุปแล้วว่าชาวราศีกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลบอกว่า เดือนมกกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนา ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์พบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ